สวัสดี อีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมครับ เราดันคะนาไปนะครับ เพื่อเป็นทางพาดินนี่นะครับ มาโรยไว้ตรงที่ต่ำๆนะครับ ทีนี้ มา ทำคะนาที่เราพังไปเนี่ยทดแทนนะครับ ประมาณสองคัน พาดินที่เป็นคีบๆมานะครับนะ ที่เป็นสันนะครับ เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้เขาไม่ต้องการคะนาใหญ่ครับต้องการเล็กๆ แล้วก็ไล่เหยียบไปเขาสักหน่อยหนึ่ง เอาเอาผ่านช่วยบ้างนะครับ แหมเป็นคะนาที่สั้นที่สุดในโลก เอาที่เราพังไปนะครับ เพื่อจะพาดินนะครับ ไปทางด้านหลังรถนะเราก็ต้องมาทำแทนนะครับ อ่านี่แหละกลับไปกลับมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเอาใบด้านหน้าช่วยบ้างนะครับ ข้างหน้าเป็นคลองน้ำส่ง นะเจ้าของนาลอง ไม่ต้องกลัวล่วงครับไม่ต้องกลัว เอาใบด้านหน้าเก็บนะครับ รอยต่อตรงนี้ ถอยวนไปวนมาวนไปวนมานี่นะครับ เป็นคะนาที่สั้นที่สุดในโลก อ่าอยู่ในตู้แล้วก็ไม่ได้ยินแล้วครับเนี่ยต้องมาอย่างนี้จะโบกได้ เอาแค่เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ไล่เหยียบหน่อย <laughs> น้ำน้ำกระโดดข้าม <laughs> เดี๋ยวไล่เหยียบนิดๆหน่อยครับตรงนี้พอ โอ้โหไม่วิ่งใหม่หรือว่าวิ่งป่าวิ่งตลบขึ้นไปนี่รั่วแน่ๆครับมันชายคูน้ำนะครับ ตรงก็เขียวเนี่ยมันคูน้ำนะครับ ต่อไปด้านหน้านะครับเกียร์บนสันคันนะครับ หญ้ามันรก แหมใช้เครื่องตัดหญ้าตัดก็ได้นะ <laughs> เอออ่าเริ่มเห็นดินละเป็นสันแล้วครับ แหมจะวิ่งป่าก็ไม่วิ่งป่า ไม่พอ สิบนาทีแค่นี้เอง อ่านี่ไถแล้ว น่าจะวิ่งเซาะเวียนซ้ายก่อนนะครับแล้วก็วิ่งป่าไปก็ จะได้ของดี อันนี้น้ำรั่วเหมือนเดิมมาดูแล้วนี่ ไม่เซาะไอ้ถึงรอยรั่วนะครับ หรือรูต่างๆนี่ เอาสาดขึ้นหา หลังคันนะครับทางด้านซ้ายมือเราเนี่ย เอาอะไรเหยียบให้แน่นๆแกทั้งหน่อยเดี๋ยวจะรั่วไปใหญ่ โอ้วิ่งแรงไม่ได้นะครับดินมันจะพุ่งลงคลอง มีคลองส่งน้ำเล็กๆอยู่นะครับ ตรงนั้นมันเป็นหลักคันแดนนะครับ ใช้เป็นหน้า ดันกบด้วยนะครับเราเก็บมุมตรงคะนาด้วยนะครับ วิ่งป่าชายคันนะครับ เพราะว่าไปตรงนี้มันติด เสาคันแดนนะครับ โอ้โหเต่าบินมาทำอะไรนะครับชายบนเอ่อบนคลองชลประทานนะครับ ไล่เหยียบ แน่นๆนะครับ ชายคูน้ำนี่ เดี๋ยวจะรั่วกันไม่ใหญ่อีกเอาแน่นๆเลย ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะครับสั้นๆหน่อยที่เราพังแล้วก็พาดินไป บริเวณนู้นนะครับต่ำๆนั่นนะ นี่มาทำชดใช้ตั้งใหม่ นะครับ ยาวกว่าเมื่อคันสักครู่นี้หน่อยนึง แหมเจ้าของที่ก็จะวิ่งใหม่เลยก็ไม่วิ่งนะครับยาวๆนู่นเลยได้สวยๆหน่อย นี่ก็อีกนานนะครับกว่าจะได้ทำ นี่เกียร์หลังคันให้ด้วยเนี่ยแหม นี่วิ่งตัดให้ด้วยครับ นี่ก็จะวางผานนะครับผานหลังไถ
อ๋อแล้วจะถ่ายไร่เท่าไหร่อ่ะ
ถามราคาไถนะครับ
ไอเนี้ยไอเนี้ยตีว่าสามไร่ตกลงเปล่า อ๋อคิดคิดค่าดันเท่าไหร่อ่ะกี่ชั่วโมง
ตอนนี้คิดงานชั่วโมงก่อนนะครับ
เอาจากนี้เนี่ยเนี่ยดินมัน ดินเนี่ย โดนหน่อยเออ ตอนแรกดันไม่รู้เรื่องอ่ะ
ประมาณค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับไถด้วย
บอกว่าดันอันนี้ปูดมัน
สามพันสอง พร้อมไถนะครับงานชั่วโมงด้วยไถด้วย
ลงไปลงโน่นน่ะ
อ่าตกลงราคาก็เรียบร้อยก็ ทำการไถหมดนี่นะครับสามไร่ คิดเงินคิดทองเรียบร้อยแล้ว คล้ายๆกับเหมานะครับก็ตีไปเลยลดหย่อนๆกันไป ดันเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะทำการไถ เริ่มไถแล้วนะครับ ปรับผานอยู่นะครับ จะเอาลูกหน้าขึ้น ทีนี้ก็จะเริ่มทำการถ่ายนะครับหลังจากที่จับงานเวียนซ้ายมา ก็ดูดีหน่อยนึง เวลาเราปรับพื้นที่แล้วครับถ่ายแล้วสวย อ่าเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็กลับบ้านแล้วครับหมดงานวันนี้มีงานแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกันสวัสดีครับ